เวลาน้องออกไปข้างนอกคนเยอะน้องจะไม่นิ่งเลยและจะวิ่งแบบไม่ฟังพ่อแม่เลยอาการแบบนี้น้องเป็นสมาธิสั้นหรือ hyper คะนะคะ จริงๆอาการแบบนี้นะคะเราทางการแพทย์เราเรียกว่าอาการล้นนะคะ อาการล้นเนี่ย จะเกิดได้จากเด็กๆที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะแล้วอาการล้นเหล่านี้ อาการที่เหมือนอาการสมาธิสั้นเหล่านี้เรายังไม่ เดี๋ยวนะคะขอโทษนะคะ ปึ๊บ เราจะยังไม่ตัดสินว่าเด็กเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะมาดูว่าอาการเหล่านี้โดนกระตุ้นเพราะไม่เคยได้ออกไปไหนไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ค่อยได้เจอสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วพอไปเจออะไรบ้างคะ ตามองเห็นใช่ไหมคะระบบประสาทโดนกระตุ้นใช่ไหมคะ ตามองเห็นหูได้ยินเสียงภาพวิบวับวิบวับไปมาอู้ตื่นเต้นมากวิ่งเลยนะคะเราก็จับมือไว้นะคะจับมือไว้จับมือไว้คุณพ่อคุณแม่จับมือไว้นะคะเด็กบางคนก็จะไปเล่นบันไดเลื่อนนะคะบางคนก็จะไปเล่นลิฟต์แบบนี้ก็มีนะคะ อาการเหล่านี้เอาไปปล่อยพลังนะคะเอาไปปล่อยพลังไปเล่นด้วยกันเยอะๆมีการตกลงกันก่อนคุยกันก่อนเดี๋ยวเราออกไปข้างนอก ต้องจับมือกันไว้นะจับมือไว้เก่งมากๆเลยจับมือคุณแม่ด้วยนะเดี๋ยว คุณแม่กลัวเราอาจจะให้เขาเป็นพี่ก็ได้นะคะ ดูแลคุณแม่ด้วยนะนะคะ น้องๆหลายๆคนน่ะเวลา ไปข้างนอกอ่ะ ถ้าเราบอกว่าจับมือแม่ไว้นะไม่วิ่งนะไม่วิ่งนะอย่างเงี้ยสรุปวิ่ง <laughs> บางครั้งเราต้องพูดในเชิงคำที่เราอยากได้นะคะ จับมือแม่ไว้นะเดินไปด้วยกัน เดินไปด้วยกันแม่ดูแลหนูหนูดูแลแม่นะเดินไปด้วยกันนะ โอเคไหมนะคะแบบนี้นะคะเด็กบางคนไปเจอของเล่นก็อยากได้เพราะว่ายังกำกับตัวเองไม่ได้ก็จะร้องไห้งอแงแบบนี้ก็มีนะคะเราจะสอนกันตรงนั้นไม่ได้หรอกนะคะยังสอนไม่ได้นะคะ คือถ้าร้องเราก็บอกว่าไม่อ๋ออยากได้ของใช่ไหมอยากได้ของเล่นเนาะวันนี้ยังซื้อไม่ได้นะถ้าอยากได้หนูอยากร้องหนูร้องไปเลยเดี๋ยวแม่ยืนเป็นเพื่อนแบบนี้ก็ได้นะคะไม่งั้นเราก็ขยับไปยืนไกลนิดนึงแล้วก็ดูเขาในระยะที่ปลอดภัยลูกก็เห็นเราเราก็เห็นลูกนะคะระยะที่ปลอดภัยนะคะ ถ้าสมมุติว่าอาการไม่ไหวจริงๆถ้าหนูยังร้องอยู่เราจะกลับไปที่รถ ถ้าหนูยังร้องอยู่เราจะกลับบ้านกันนะคะคือมีความเด็ดขาดเรา เราเป็นคน เด็ดขาด แต่มั่นคงนะคะไม่ได้ร้องไม่ได้ตีหรือว่าไม่ได้ดุด่าลูกตรงนั้นนะคะเพราะว่าเขากำลังฝึกอยู่เนาะเราก็ฝึกไปด้วยกันเนาะ เราก็